โอเค ไปหาแม่มานะครับแม่จะกลับมหาสารคาม ที่ถ่ายด้วยเนาะ โอเคมาแล้วฮะ202เกือบไม่ได้ถ่ายแล้ว
ระวังกันโดนด่าเดี๋ยวผมใส่ทีนาวี
ได้เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
จ้ะ
ฮิตาชิ4516ลายธงชาตินะครับ คนรอขึ้นอยู่นะครับ โมน้องเขา
ผู้โดยสารต้นทางที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
อ๋อ มีหมู่คณะนักเรียนเหมามาด้วยนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของ
ไหนดูสิ โรงเรียนอะไรเอ่ย
จากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถ
ชมรมโรตาแคทมมหามหิดล นะครับพิษณุโลกกรุงเทพ เหมาจากพิษณุโลกไปกรุงเทพเลยนะครับตั้งแต่ต้นทางยังปลายทาง รู้สึกว่าเหมามา2ตู้
ก็ได้โปรด
นะครับ
สิ่งของของเรา
ตู้นี้คนก็จ่ายเยอะหน่อยเพราะว่าเป็น
ค่ะ
พี่ๆนะครับเนี่ย87คน นะครับ ขอดูอีกรอบนึง ขออ่านอีกรอบนึงนะครับ ชมรมโรตาเลสมมหิดล นะครับ87คน โอเคเดี๋ยวไปถ่ายตรงจุดที่เราถ่ายกัน เดี๋ยวพอถ่ายนี่เสร็จไปหาแม่แล้วก็กลับนะครับกลับบ้านนี่แหละไม่ได้กลับไปไหน นะครับแล้วก็ไปงานบวช ลายธงชาติซะด้วย นะครับ เมื่อวานน้องมัน โดนด่านะครับมันก็เลยด่าไป น้องมันบอกผมเมื่อกี้นะครับ ยังแดงอยู่ ล้อหลีขบวนอะไรหรือ โอเค ไม่ได้หลีขบวนอะไรนะครับออกได้ เดี๋ยวถ่ายอยู่ให้ห่างน้องหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้บังกล้องน้องเขาอยู่ ขอถ่ายตรงนี้แล้วกัน น้องน่าจะขึ้นขบวน401ไปนะครับไปลงบางมุนางกันเนี่ย หนึ่งเดียวนะครับของฮิตาชิในประเทศไทยที่มีลายธงชาติ4516 ไปหาแม่มาด้วยนะครับ โอเค รู้สึกว่าเหมามา2ตู้ นะครับ ก็เสียเวลาไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค2ตู้นะครับที่พวกพี่มอมหิดลเขาเหมามา โอเคเหมา2ตู้นะครับมีจำนวนคน87คนแล้วก็คุณครูด้วยมั้ง นะครับ โอเค